ดอกครับ หัวโปโปมาเลยนะ
ผู้บักก็หล่อเจ้าผู้บักก็ล่อมาคือคอนตอกซิวข้อกิ้วกิ้วปลายโปโปสังมาโกกัวสุอันสันเหลวพี่นานุ่นในนี่นานี่นานุ่นในนี่นานี่บักกึ่งลึงยักดึงเดนี่บักกึ่งลึงยักดึง เด
โอ้ยโอ้ยโอ้ครับโอ้ย หัวเอียงมาดิครับสวัสดีครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮามาพบพ่อกับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับวันนี้วันที่7กันยานะครับ ครับวันนี้มาพร้อมครับสองบ่าว
บ่าวบอยเดนดินที่อีสาน <laughs> บ่าวบอยเดนดินที่อีสานสวัสดีครับ
บ่าวดินห้อยดินที่อีสานสวัสดีครับ
ครับวันนี้มาม่วนด้วยกันพี่น้องครับหมู่บ้านในพ่อได้แกงครับมื้อนี้จักสิได้ซ้ำได้กับบ่ฮันจักครับเดี๋ยวตามไปลุ้นน้ำบ่าวครับ มาครับพี่น้องมาตามมาครับ
มาเลยครับมาเลย
ไปพี่น้องไป
ไปไปไป
พี่น้องครับสามกุมารเฒ่าเดินดงครับมื้อนี้เข้าหาปลาเข้าป่าหาเห็ดครับมื้อนี้บ่ได้หาหน่อไม้ครับเมื่อวานได้พอแกงอยู่ครับ ก็เลยมื้อนี้มาเบิ่งอีกว่าสิหมานเท่าเมื่อวานบ่ ครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งขมดงครับพี่น้อง ครับ อุ้ยครับดอกสวยๆครับ ครับนี่ครับดอกนึงพี่น้องครับโอ้ย ดอกงามๆครับพี่น้อง ครับเอ้ยว่าหมานนี่ครับ โอ้พออีกแล้วครับดอกนึงครับอุ้ยดอกนี้ครับ คุ้มดงสวยๆครับ นี่ล่ะ โอ้ยครับนะ งามขนาดครับพี่น้อง คุณล่ะ ครับ ดอกนึงครับมาเด้อแม่ครับมื้อนี้ครบทีมครับครบทีม ครับมาสามคนครับมื้อนี้สามกุมารเฒ่ามาพบพ่อกันอีกแล้วครับพี่น้อง ครับวันนี้พี่น้องครับ คนร้ายเป็นพิเศษครับมื้อนี้ <laughs> ครับแตกสวดๆดีครับ ครับคอยเป็นคอยไปครับว่าไผที่มัน เฮ็ดไผเฮ็ดมันครับพี่น้อง ครับพี่น้องบาละ อุ้ยครับนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งครับ ว้ายว่าสิพอๆครับพอคนบักหลายหนุ่มพุ่นละ บูนพี่น้อง ว้ายสุดยอดครับ นี่ครับพี่ครับพี่น้องว้าย นะพี่พี่
เสียงมาสูง
พี่อุ้ยครับ โอ้ย
หลายอยู่ดิ
พูนครับนั่นอุ้ยนั่น
นั่นแล้ว
อุ้ยนั่นโอ้ยหลายครับ ครับเก็บซอยบาร์ได้พี่น้อง ครับพี่น้องอุ้ยนะ จุ่มบุ่มบันเทิงศิลป์ครับ ว้ายพี่ละอุ้ย มาเด้อแม่มาเด้อมาเก็บซอยเนี่ย
สองบ่าวมาคือบุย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 เลย บุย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  โอ้เฮ็ดเพิ่งเขากำ
ครับ
อุ้ย
ครับพี่น้อง
หายะเลย
ที่ยังครับบานเพอเบอร์
เฮ็ด ปาด
ดีใจเด้อ
พี่
ครับ
ครั้งครั้งครั้ง
โอ้ย
ข้างหลังก็มีพี่น้อง
มาครับ
พี่พี่
หาตัวครับพี่น้องไป
พี่พี่บ่ตัว
ว้ายพี่ละมึง
พูดอะไร
โอ้ยมาออกกันเลยมาพ่อหลวงพังกัน
โอ้ย
ครับ
อ่าเออ
โอ้ย
เยียบเยียบเยียบ
โอ้ยเจ็บเยี่ยม ว้ายครับ
เก็บ
พี่น้อง
ตัวเก็บเก็บ พี่น้องพี่น้องครับ
โอ้ยตายมือสั่น อุ้ยพี่น้องบ้าละ
เออนั่นไอ้ดอกนึงนั่น
ใช่
นั่น
โอ้ตาสื่อ
หลงเป็นแงงไง
ครับพี่น้อง สุดยอดครับ
นะหวานใจจ้อย
โอ้นี่ครับดอกหนึงพี่น้อง ครับโอ้สองดอกครับ ว้าย ครับโคนโคนครับ ใหญ่แล้วมาหาเลยทีเดียวเต็มตาเลยครับ
แต่ดอกบานค่ะ
โอ้ยงามครับนะครับคุณละ คือตอนสอนน้ำหลักครับ โอ้ยงามครับนี่ใส่พ้นหลายครับ
ไปเนี่ยนี่อ่ะ
ครับจะมาอ้อมแอมอ้อมแอมโอ้ยใหญ่คือบ่ไหวครับ
โอ้
โอ้ยใหญ่
แต่ดอก
ครับใหญ่เล่าไห้แล้วมาดอกบานเราบ่มาโอ้ยขอบคุณหลายๆครับใหญ่ ขอบคุณครับ
เอาแต่ดอกจูมมา
ใหญ่แล้วมามักแต่ดอกจูมันให้บาวโตครับได้หลายเจอเลยครับนี่บาวโตก็ได้หลายครับ ครับที่รอบเป็นไหนครับ
รอออกมาเบิดเด้เมื่อวานมาเอาละสองสามตาล่ะ
โอ้ยครับ โอ้ยเมื่อวานนี่ท้องสตาใหญ่แล้วมา
เพิ่นเอื่อยเพิ่นเอาไปขายได้3-4 โลเลย
โอ้ครับ
แต่ว่ามันออกหลายหมื่นแล้วออกสองสามหมื่นแล้ว
ครับเป็นตอนสอนใหญ่แล้วครับ
นี่ฝนตกให้มาดี
สิได้น้ำกลนใหญ่แล้วไปบ่
นี่ไปออกมาที่ค่ะ
ครับสีเมื่อแล้วครับ
จ้าจะไปธุระ
ครับขอบคุณหลายๆครับใหญ่
ค่ะ
อุ้ยพี่น้องครับดอกหนึงนี่ โอ้ย
ดอก นี่เป็นตันนี้เนาะ
ตันๆงามๆล่ะ
โอ้ยสวยงามพี่น้อง
ครับเคยออกครับ มากูเที่ยวก็ได้ แต่ว่าก็สั่นสิพ่อซ้ำได้เลย ตอนนี้ อ้าวนี่ครับไปดิน
แม่นอยู่บ่
แม่นครับแม่น
มันคือเตียงเลงอยู่บ่
จ้ะ เนี่ย
โอ้ยดอก
ครับ
ดอกนั่น
โอ้ยครับเดี๋ยวดอกหนึงครับพี่น้อง
พี่น้องครับ โอ้
นี่คืออะไร
ครับดอก
มันสิเกิดอยู่แถวนี้อยู่เดียวนี่
ครับคืออยู่ อุ้ยสองกว่านี่ ว้าย
สองดอก
สองดอกพี่น้อง
พี่น้องนะ ป้า มาปะหาเบิ่งครับ น่าสิบริเวณนี่แหละ ครับอย่างสวนเสียนสวนเสียนครับพี่น้อง ครับในไอดินครับ
เริ่มตั้งเข้ามาก
ตั้งหน้ากระดานหาเลยครับพี่น้อง ถ้าสังเกตบ่ละเอียดพ่อครับ <laughs> โอ้ยแต่ทำนี่ยังบ่เห็นอยู่ลังเทียก็ดีเหยียบหัวเพิ่น เพิ่นครับบาบอยครับอยู่ส่งครับพี่น้อง เฮ้ยพี่น้อง
เฮ็ดจังบ่าวโต
เฮ็ดเบิ่งสากตัวละ
ป้าดอีแม่ข่อย
ครับนะ
ดอกเฮ็ดจังได๋มาใหญ่แท้พี่น้องพู้นน่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
คุณครับดอกหนึ่ง
โอ้
ไอ้ดิน โอ้ยครับ โอ้ยดอกมา
ตามมาตามมาตามมา
นี่นะครับ ว้ายหุ่น
โอ้ยคุณดอกนึงบ่าวโตพูน
ไปครับ
พุ่นพุ่นพุ่นแน่ไปไกลๆพุ่น
โอ้ยหุ่น
เพชรโพโวอยู่พุ่น
โอ้ยพี่น้อง นี่มาถูงานครับ เนาะ
โอ้
ล่ะ โอ้ยพี่น้องนะคาป่าครับ
ขวดเอาไปก่อนนะ
มูน โอ้ยเอาไปตำแจวบองครับพี่น้อง
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวนี้อันนี้มีอยู่
บ่แม่นคาบ้านเด้นี่เกิดเองตามธรรมชาติครับ
บ่าวโตพกมาอยู่อาวุธ ว่าสิมาเอาเฮ็ดปวกแดงบ่ได้
ดอกนี้หัวใหญ่บ่บ่าวโต
ครับ
เอาไปตองใบนี้ออกซะหน่อย
อุ้ยล่ะ
โอ
พี่น้อง้
ยตำแก้วจะสวยให้แซ่บเลยล่ะแม่ๆครับ แซ่บกว่าคาบ้านพุ่นเด้อ
อุ้ยล่ะ
มึงเนี่ยนี่ล่ะคาปลาของแท้เพิ่นสิแตกกิ่งเบ่งกันล่ะครับ
แม่นแม่นเบิดตัวอุ้ย
เบิดแม่น น่ะ
อีแม่ไว้ ครับของแท้คักๆเด้อครับพี่น้อง
น่ะ ดมเบิ่งบ่นี่แม่นบ่
อุ้ย
<laughs> ของแท้คักๆอยู่แล้ว
นะครับ ก่อนหนึ่งพี่น้อง
คาปลา
นะครับ นี่
ขอโต
ครับ
ฝากอันนี้ใส่นะครับเนี่ย อาเกิดเนี่ย
ไอ้ครับ ไอ้เอาไปตำแจวบองครับพี่น้อง
ขวดได้บ่ล่ะบ่าวโต
หากิน นะ
ขวดได้บ่ล่ะ
ได้ครับ พี่ บดนับ
เอาหัวอันนั้นนำแหน่
พี่นะพี่น้อง โอ้โหมาติ่งยาว
ขวดไปเรื่อยๆนั่นล่ะหัวมันที่มันยาวๆออกไปน่ะ
โอ้ยพี่ละ
แม่นขวดไปเรื่อย ไม้ตัวนี้
พี่ ยาวเป็นยาว
สุดหม้องใดก็ฮอดพุ่นล่ะหัวเพิ่นแม่น
อู้แม่นบ่ละพี่ หัวมันยาวเด้อ
ยิ่งแก่ยิ่งฉุน
ยิ่งแก่ยิ่งมันเลย
ยิ่งแก่ยิ่งฉุน
ว่ายิ่งแก่ยิ่งมัน
นั่นล่ะ
มันเป็นบักข้าวเว้ย
โอ้ย
นั่นดึงมาเลยนั่นแหละ อันแก่ๆนี่แหละตำแก้วแซ่บ
บักข้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน
นี่พี่น้องนะ โอ้ยหักซ้ำ
ตำไปตำแก้วหอมนี่พี่น้องนี่แหละครับตำแก้วแซ่บครับ ครับผม
คุณบ่าวบอยตัวอย่างครับ
อีหล่อ
โอ้ยครับบ่าวบอยไป
เขาป่าเขาดงก็ได้แนวอยากแนวกินสิล่ะครับพี่น้องผม
นี่นะ
ครับไปสิพี่น้องเบิ่งหัวเพิ่นไกลๆเลย นี่คือคาปลาเด้อพี่น้อง หัวเพิ่นขิงๆเนาะครับนี่
หอม
หอมนั่นแหละเนาะ
หอมอยู่
เฮ็ดท่าหอมไหมเนี่ย
กินขูดขูดลงกิน
กินมะนาวหอมชื่นใจ
คือง่วงหัวแท้
ว่ามันเงียววะ
เออ
คือว่ามันเงียว
อ่ะเห็นกันอีกครับ
มาตัดออกโลด
ก่อน โอ้ยครับพี่น้องเบา โอ้ยดอกนึงมันใหญ่ครับ งามครับ พี่เพิ่งดอกสาดครับพี่น้องครับ ปลาหึ่มๆปลาสื่นได้จังซี่ครับเพิ่นมักออกดีดีครับ นี่แหละลักษณะปลาจังซี่ครับที่เพิ่นออกมักออกครับ ครับเห็ดผึ่งดำผมบ่ค่อยเห็นเลยครับแต่ว่าเลาะมาปลาเห็ดผึ่งดอกสาดครับอยู่ส่วนหนึ่งครับพี่น้อง ครับ โอ้ยครับพี่น้องเบานี่ดอกนึงครับ ดอกงามเลยงามครับพี่น้อง อ้ายครับ ครับพี่น้องมาละ โอ้ยครับเห็นแล้วนะ โอ้ยเลี้ยงกันเจิงเทิงครับนี่ดอกนึงหุ่นดอกนึงครับพี่น้อง ครับสามดอกเลยครับ ครับมีแต่ดอกงามครับ ว้าย ครับ อุ้ยหุ่นละ คักขนาดครับพี่น้อง ดอกอวบเลยครับ โอ้พอแล้วครับพี่น้อง โอ้ยไปผึ่งนุ่มครับครับวันนี้พี่น้องมาละ มึงละ นี่ครับดอกหนึ่ง โอ้ยครับดอกหนึ่งละ นี่ครับ ครับดอกงามเลย ครับครับดอกหนึ่งครับพี่น้อง อุ้ยขาพี่น้อง ครับดอกยังหมูอวบไก่ ขาเพิ่นโหดป่วยไร พี่ละโอ้ยครับ บ่าวโตกับไอ้ดินกำลัง ขับหม่อยหายางไปหารถครับพี่น้อง ครับได้อยู่ครับมื้อนี้ เนี่ยคือว่าได้หลายกว่าบ้านครับพุ่นอีดินก็สวดตาหม้อก่อครับ เต็มตาแล้วบ่าวบอย จะไปใส่ถ่ายอยู่รถมาจัก ครับ ไทบ้านเพิ่นเขามาหลายนะครับมื้อนี้ โอ้ย แตกสวดๆ ไทยโคบุญ ครับ <laughs> งานบุญในซียังบ่ทอครับพี่น้อง ครับ กำลังเข้าไปหารถครับพี่น้อง ครับ ผลงานประจำวันที่ 7 กันยาครับพี่น้อง ครับ บ่าวโตก็ได้พออยากพอกินครับนี่พวกนี้
ดอกไง
เห็ดเผิ้งนกยูงใหญ่ใหญ่ครับ ได้สามดอก ครับพี่ ทั้งไอ้ดินกับ โอ้ย สวดกระจาจุ่มปุ่มครับ
คือมีแต่คนหัวโปโปแท้
<laughs> นี่แหละ ของเขาหมักของแท้ครับ นี่ครับ ของบ่าวบอยกับ โอ้ย ครับพี่น้องคุณ นะ เห็ดเผิ้งน้ำอ้อย โอ้ย ครับ มีแต่ดอกตันๆ งามๆ ครับ
เขากำ อันนี้น้ำอ้อย
งามแฮงครับ ครับ บ่าวโตสิได้กลับแล้วครับพี่น้องครับ ดอกครับ หัวโปโปหมดเลยนะ โอ้ย
ผู้บักก็หล่อเจ้าผู้บักก็หล่อมาคือคอนตอกซิวข้อกิ้วกิ้วปลายโปโปสังมาโกกัวสุอันสันแล้วพี่นานุ่นในนี่นา นี่นานุ่นในนี่นา นี่บักกึ่งลึงยักดึงเด นี่บักกึ่งลึงยักดึงเด
โอ้ย โอ้ย โอ้ ครับ ครับ บ่าวโต พร้อมแม่ดิน พร้อมบ่าวบอยก็สิได้กลับเด้อครับพี่น้องครับ ก็ขอบบุญขอบคุณไปทางพ่อแม่พี่น้อง เอื้อยอ้ายชายหญิงสุผู้สุคนครับ ผู้ที่อยู่ในต่างประเทศ หรือต่างประเทศ ที่ให้แรงอกแรงใจบ่าวโตเสมอมาครับพี่น้อง ครับ พุ้นนี่ สวดคาถาจุ่มกุมครับ พอได้อยากได้กินครับพี่น้องมื้อนี้
ครับ
ครับ มื้อหน้าก็จังว่ากันใหม่ครับ มื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ ครับ สิได้กลับเด้อครับพี่น้องครับ โชคดีมีชัย ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ หมดกัด ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ